สวัสดีครับ สิบนิ้วหนู กราบจรดให้ทุกท่าน ที่ช่วยเหลือเด็กพิการคนอย่างหนู ช่วยอุดหนุน ส่งแรงใจอย่างเอ็นดู ทุกห้วงใจทุกอณู กราบขอบคุณ
ครับผม ช่องน้องเด็กพิการ ขอขอบพระคุณอย่างสูงสำหรับผู้ที่มี ผู้ที่มีอุปการะคุณ กับช่องน้องนะครับผม ก่อนอื่น ผมขอแสดงความเสียใจกับเพื่อนพ้องน้องพี่ ชาวปลากัดทั้งหลายนะครับ ที่โดนระงับการเผยแพร่ ผมขอแสดงความเสียใจจากใจจริงนะครับผม นี่แหละครับเหตุผลที่ผมอยากไป ที่กระทรวงเกี่ยวกับการสื่อสารและเทคโนโลยี อยากจะทำให้ได้ แต่ไม่รู้จะทำได้ เท่าไหร่อันนี้ผมก็ยังไม่ทราบ ครับผมทีนี้เราก็มาดูปลากันเลยนะครับ วันเอ้ย
เอ้ย
ลำดับที่
หนึ่ง
ลำดับที่
หนึ่ง
ครับผมลำดับที่หนึ่งเป็นเพศผู้ สายพันธุ์เรดกาแล็กซี่หรือกาแล็กซี่แดงนะครับผม ตัวนี้ โครงสร้างดี สีสวยเต็มหางกลางตึง ตะเกียบครบแล้วก็ คึกด้วยนะครับ ตัวนี้สี ชัดเจนนะครับสวย แล้วก็ดำแดงตัดกันชัดเจนนะครับตรงบริเวณ กระโดง กับหางเป็นสีฟ้า ตัวนี้คึกดีด้วย แม้ว่าขณะถ่ายทำ ตอนนี้ ประมาณเกือบตีสองนะครับแล้วก็เป็นต้นหนาว สภาพอากาศก็ต่ำลงแต่ปลาก็ยังคึกดี อยู่เลยนะครับผม ใครที่จะทำพ่อพันธุ์ ต้องหาแบบสุขภาพดีแล้วก็แข็งแรงแบบนี้นะครับผม และผลดีหลายๆอย่างมันก็ตามมา วันเอ้ย
เอ้ย
ราคา
ร้อยห้าสิบ
ราคา
ร้อยห้าสิบ
ครับผม ครับผมวันเอ้ย
เอ้ย
ลำดับที่
สอง
ลำดับที่
สอง
ครับผมลำดับที่สองเป็น multi จากครอก multicolor นะครับตัวนี้เป็นเพศผู้ความยาว จากหัวถึงปลายหางอยู่ที่ประมาณหนึ่ง หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้านะครับ ถ้าจากหัวถึงโคนหางก็ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง ครับ ปลาตัวนี้ เป็นปลายังเด็กอยู่เลยครับ โครงสร้างดี สีสวยเต็ม หางกลางตึง ไม่มีใส่แซมนะครับ ดูสังเกตดีๆไม่มีใส่แซมนะครับ ตัวนี้สีเต็ม แล้วก็คึกดีด้วยนะครับ อ้วนเอ้ย
เอ้ย
ราคา
ร้อยห้าสิบ
ราคา
ร้อยห้าสิบ
ครับผม กับราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผม ครับผมอ้วนเอ้ย
เอ้ย
ลำดับที่
สาม
ลำดับที่
สาม
ครับผมลำดับที่สามเป็นเพศผู้จากครอก multicolor นะครับ ตัวนี้ความยาวจากหัวถึงปลายหางอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดแปด นะครับผม โครงสร้างดี สีสวยเต็ม หางกลางตึง ตะเกียบครบ แต่ละข้างออกเดี่ยวนะครับ แล้วก็คึก คึกดีด้วย แม้ก็แม้กระทั่งตีสอง ในหน้าหนาว อุณหภูมิลดต่ำลง ปลายังคึกดีด้วยนะครับ คนที่มีประสบการณ์เลี้ยงปลามาเป็นเวลาหลายปี ท่านจะรู้ดีว่า ถ้าปลาคึกแบบนี้ในหน้าหนาว มันมีผลดีมากมายอ้วนเอ้ย
เอ้ย
ราคา
สองร้อย
ราคา
สองร้อย
ครับผมกับราคาสองร้อยบาทเองครับผม ครับผมอ้วนเอ้ย
เอ้ย
ลำดับที่
สี่
ลำดับที่
สี่
ครับผมลำดับที่สี่ก็เป็นเพศผู้จากครอก multicolor นะครับ ตัวนี้ความยาวจากหัวถึงปลายหางอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดเจ็ด นะครับผม ตัวนี้โครงสร้างดีสีสวยเต็ม ตะเกียบครบนะครับ แต่ละข้างก็ออกเดี่ยวด้วย แล้วก็คึกดีด้วยนะครับ สังเกตนะครับ ตัวนี้โอ้ทรงทรงผมถือว่าทรงสวยมากครับ ทั้งกระโดง ทั้งหาง ทั้งชายน้ำ ตัวนี้สีสวยอ้วนเอ้ย
เอ้ย
ราคา
สองร้อย
ราคา
สองร้อย
คึกดีด้วย สีสวยเต็ม กับราคาสองร้อยบาท ครับผม ครับผมอ้วนเอ้ย
เอ้ย
ลำดับที่
ห้า
ลำดับที่
ห้า
ครับผมลำดับที่ห้าก็เป็นเพศผู้จากครอก multicolor เหมือนกันนะครับผม ตอนนี้ความยาวจากหัวถึงปลายหางอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดแปด นะครับผม โครงสร้างดี สีสวยเต็ม หางกลางตึง ตะเกียบครบ แต่ละข้างออกเดี่ยวนะครับผม แล้วก็คึกดีด้วย ตัวนี้มีติดเบสเหลืองอมส้มด้วยนะครับผม ตัวนี้สวยเลยนะครับผมวันเอ้ย
เอ้ย
ราคา
สองร้อย
ราคา
สองร้อย
ครับผมราคาสองร้อยบาท ครับผมอ้วนเอ้ย
เอ้ย
ลำดับที่
หก
ลำดับที่
หก
ครับผมลำดับที่หก ก็เป็นเพศผู้ อ่า ตัวนี้สายหวานนะครับสายหวาน ตัวนี้ความยาวจากหัวถึงปลายหางก็อยู่ประมาณ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดเจ็ด นะครับผม โครงสร้างดีสีสวยเต็มหางกลางตึง ตะเกียบครบนะครับแล้วก็คึกคึกดีมากด้วยตัวนี้แนะนำนะครับใครจะทำพ่อพันธุ์ แนะนำแนะนำตัวนี้นะครับคึกดีมาก แล้วก็ สายหวานค่อนข้างจะมีราคาอยู่ ตัวนี้แนะนำเลยครับ ราคาที่ผมขายเนี่ยครับผมไม่ได้ขาย ความสวยของปลาอย่างเดียวนะครับ ผมขายสุขภาพของปลาผมขายความแข็งแรงของปลาด้วยครับผม วันเอ้ย
เอ้ย
ราคา
สองร้อยห้าสิบ
ราคา
สองร้อยห้าสิบ
ครับผมสายหวานกับสองร้อยห้าสิบ วันเอ้ย
เอ้ย
ลำดับที่
เจ็ด
ลำดับที่
เจ็ด
ครับผมลำดับที่เจ็ดเป็น Red Galaxy Copper Gold นะครับผม หรือว่า Galaxy แดงมุกทอง ตัวนี้ความยาว จากหัวถึงปลายหางประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดแปด นะครับ ตัวนี้ เป็นเพศผู้ โครงสร้างดีสีสวยเต็ม แล้วก็ตะเกียบครบแล้วก็คึกดีด้วยนะครับผมเหมาะเป็นเหมาะเป็นพ่อพันธุ์เลยนะครับผม อ้วนเอ้ย
เอ้ย
ราคา
สามร้อยห้าสิบ
ราคา
สามร้อยห้าสิบ
ครับผมกับราคาสามร้อยห้าสิบครับผม อ้วนเอ้ย
เอ้ย
ลำดับที่
แปด
ลำดับที่
แปด
ครับผมลำดับที่แปดก็เป็น สายพันธุ์ Red Galaxy Copper Gold หรือ Galaxy แดงมุกทองเนี่ยครับ เป็นตัวนี้เป็นเพศผู้ ความยาวจากหัวถึงปลายหาง ประมาณ หนึ่งจุดแปด นะครับ ตัวนี้โครงสร้างดี สีสวยเต็มหางกลางตึง ตะเกียบครบแล้วก็คึกดีด้วยนะครับแต่ให้สังเกตนะครับ ที่ลำตัว มุกที่เป็นทองเป็นทองจริงๆเลยครับตัวนี้ เป็นสีทองเลยครับแล้วก็มุกกระจายทั่วตัวสวยด้วย กระโดงก็มีถ้าสังเกตจริงๆมันจะมีครอบ ที่เป็นทองขึ้นอยู่ที่กระโดงด้วยนะครับผม กระโดงหางชายน้ำ ชายน้ำนี่คมกริบแหลมเปียบเลยครับ ตัวนี้เหมาะเปียเหมาะควรเอาไปเป็นพ่อพันธุ์ ว่าได้
เอ้ย
ราคา
หกร้อยห้าสิบ
ราคา
หกร้อยห้าสิบ
ครับผมกับราคาหกร้อยห้าสิบแล้วก็ คึกดีด้วย ครับผม ว่าเนย
เอ้ย
ลำดับที่
เก้า
ลำดับที่
เก้า
ครับผมลำดับที่เก้าก็เป็นอ่า Red Galaxy Copper Gold นะครับ หรือว่าแดงมุกทองเนี่ยครับ ตัวนี้เป็นเพศผู้ความยาว อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ รวมหาง ตัวนี้โครงสร้างดีสีสวยเต็ม หางกลางตึง ตะเกียบครบคึกอีกแล้วครับท่าน ตัวนี้เครื่องใหญ่นะครับผม สวย คึก เหมาะเป็นพ่อพันธุ์ ดูครับหน้าหนาวก็ยังคึกได้ขนาดนี้ อ่าและผมบอกว่าที่ผมถ่ายทำเนี่ยผมใช้ หลอดไฟเก้าวัตต์หนึ่งดวงไม่ได้ใช้แฟลชนะครับ แล้วก็กล้องที่ถ่ายทำก็เป็นหัวเว่ย วาย เจ็ด Pro นะครับผมก็คือทั้งบ้านดีที่สุดได้แค่นี้ครับผม วันได้
เอ้ย
ราคา
หกร้อยห้าสิบ
ราคา
หกร้อยห้าสิบ
ครับผม กับราคาหกร้อยห้าสิบบาทครับผม ครับผมวันเลย
เอ้ย
ลำดับที่
สิบ
ลำดับที่
สิบ
ครับผมลำดับที่สิบก็เป็น Red Galaxy Copper Gold นะครับแดงมุกทอง ตัวนี้เป็นเพศผู้ ความยาว จากหัวถึงปลายหางอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดแปด โอ้ตัวนี้เครื่องสวยนะครับผม โครงสร้างดีสีสวยเต็มหางกลางตึง ตะเกียบเดี่ยวครบด้วยนะครับผม แล้วก็คึกดีด้วยดูครับยืนน้ำ pattern สวยตัวนี้เป็นทอง อ่าออกขาวๆนิดนึงนะครับตอนอ่าที่ฉายน้ำที่หางที่กระโดงนะครับผมแต่ลำตัวนี่ ทองกระจายเลยนะครับผม อยู่บ้านผม คึก ไปถึงบ้านท่านก็คึกครับผม เพราะว่าผมผมไม่ได้ใส่ยาคึกนะครับที่นี่คึกที่ผมไปถึงท่าน รับประกันว่าคึกเหมือนกันครับผม ว่าได้
เอ้ย
ราคา
หกร้อยห้าสิบ
ราคา
หกร้อยห้าสิบ
ครับผม ว่าได้
เอ้ย
ลำดับที่
สิบเอ็ด
ลำดับที่
สิบเอ็ด
ครับผมลำดับที่สิบเอ็ดก็เป็น อ่า Red Galaxy Copper Gold หรือ Galaxy แดงมุกทองนะครับผม ตอนนี้ความยาวอยู่กับ จากหัวถึงปลายหางอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดเจ็ด นะครับตัวนี้เป็นเพศผู้ อ่าตอนนี้ยังยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะครับผม โครงสร้างดีสีสวยเต็มหางกลางหางกลางตึงตะเกียบครบ คึกอีกแล้วครับท่าน วันได้
เอ้ย
ราคา
หกร้อยห้าสิบ
ราคา
หกร้อยห้าสิบ
ครับผม หกร้อยห้าสิบกับ pattern สวยๆนะครับผม ครับผมว่าได้
เอ้ย
ลำดับที่
สิบสอง
ลำดับที่
สิบสอง
ครับผมลำดับที่สองลำดับที่สิบสองก็เป็น Red Galaxy Copper Gold หรือว่า Galaxy แดงมุกทองนะครับผมตัวนี้เป็นเพศผู้ ความยาวจากหัวถึงปลายหางอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดแปด นะครับผม ตัวนี้โครงสร้างดีสีสวยเต็มหางกลางตึง ตะเกียบครบนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นตะเกียบเดี่ยวด้วย แล้วก็คึกโอ้โหตัวนี้ตัวนี้ pattern ก็สวยนะครับ ทองขึ้นกระโดงขึ้นหาง แล้วก็กระโดงก็สวย หางก็ใหญ่ ชายน้ำก็คม ตัวนี้ผมว่าสวยครับตัวนี้วันได้
เอ้ย
ราคา
เจ็ดร้อยห้าสิบ
ราคา
เจ็ดร้อยห้าสิบ
ครับผมดูครับกับ pattern สวยๆกับราคาเจ็ดร้อยห้าสิบตะเกียบเดี่ยวเลยนะครับ ครับผมอ้วนได้
เอ้ย
ลำดับที่
สิบสาม
ลำดับที่
สิบสาม
ครับผมลำดับที่สามก็เป็น Red Galaxy Copper Gold นะครับผมหรือ Galaxy แดงมุกทองครับผมตัวนี้เป็นเพศผู้ ความยาวจากหัวถึงปลายหางอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดแปด นะครับผม โครงสร้างดีสีสวยเต็มหางกลางตึงตะเกียบครบคึกดีด้วยนะครับผมตัวนี้สวยครับผมสวยคึกเหมาะเป็นพ่อพันธุ์ดูนะครับท่านสังเกตดูที่กระโดงท่านสังเกตดูที่หางแล้วก็ชายน้ำเอียงลงมาสวยแล้วก็คมกริบเลยนะครับผมตอนนี้แพทเทิร์นซ้ายขวาก็สวยนะครับผมสวยจริงๆครับตัวนี้ดูครับดูว่านได้
เอ้ย
ราคา
เจ็ดร้อยห้าสิบ
ราคา
เจ็ดร้อยห้าสิบ
ครับผมทองกระจายขึ้นกระโดงขึ้นหางเครื่องทรงสวยมากกับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับผมครับผมว่าเนย
เอ้ย
ว่าเนย
เอ้ย
ลำดับที่
สิบสี่
ลำดับที่
สิบสี่
ครับผมลำดับที่สี่เป็นปลาเพศผู้นะครับผมความยาวจากหัวถึงปลายหางอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด นิ้วนะครับผมปลาตัวนี้เป็นสายพันธุ์ที่เขาเรียกว่า Multi Color Copper Gold นะครับผมหรือใครจะเรียกนิโมก็ไม่ว่ากันนะครับผมปลาตัวนี้มีสีเหลืองอมส้มแล้วก็แดงแล้วก็ดำแล้วก็มีมุกที่ลำตัวเป็นทองแล้วที่กระโดงที่หางก็มีนะครับผม โครงสร้างดี สีสวยเต็ม หางกลางตึง ตะเกียบครบ ตะเกียบเนี่ยออกสองข้าง แต่ละข้างออกเดี่ยวนะครับผม และปลาก็คึก คึกเนี่ยอยู่บ้านผมก็คึก ไปถึงบ้านท่านก็คึกนะครับผม เพราะ เพราะน้ำที่ผมใส่ ขณะถ่ายทำเนี่ย เป็นน้ำเลี้ยงธรรมดานะครับผม ไม่ได้ใส่ยาคึกอะไรเข้าไป วันเอ้ย
เอ้ย
ราคา
เจ็ดร้อยห้าสิบ
ราคา
เจ็ดร้อยห้าสิบ
ครับผม กับราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทครับผม
กดถูกใจ กดติดตาม กดแชร์ด้วย ได้โปรดช่วยเด็กพิการให้ถึงฝัน ได้ผ่านเกณฑ์ของ YouTube โดยเร็ววัน วอนทุกท่านช่วยกัน จะขอขอบพระคุณมากครับผม เอ่ย